สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอเข้าสู่แผนการอ่าน ที่หนึ่ง วันที่สี่ มาระโก บทที่เก้า ข้อหนึ่งถึงข้อห้าสิบครับพี่น้อง มาเริ่มกันเลยนะครับ พระองค์ตรัสกับเขาว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่า บางคนซึ่งยืนอยู่ที่นี่ ยังไม่ทันจะได้ลิ้มรสความตาย ก็ได้เห็นอาณาจักรของพระเจ้า มาถึงพร้อมด้วยฤทธิ์อำนาจแล้ว หกวันต่อมาพระเยซู ทรงพาเปโตร ยากอบ และยอห์นขึ้นไปบนภูเขาสูงตามลำพัง พระวรกายก็เปลี่ยนไปต่อหน้าพวกเขาที่นั่น ฉลองพระองค์ก็ขาวเป็นมันระยับ จะหาใครในโลก ฟอกให้ขาวปานนั้นไม่มีเลย และโมเสสกับเอลียาก็ปรากฏกายต่อหน้าพวกเขา และสนทนากับพระเยซู เปโตรทูลพระเยซูว่า พระอาจารย์ดีจริงที่พวกข้าพระองค์ได้มาอยู่ที่นี่ ให้เราสร้างเพิงขึ้นสามหลัง สำหรับองค์ สำหรับพระองค์หลังหนึ่ง สำหรับโมเสสหลังหนึ่ง และสำหรับเอลียาอีกหลังหนึ่ง เขาไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี เพราะพวกเขาตกใจกลัวมาก แล้วก็มีเมฆปรากฏขึ้นปกคลุมพวกเขา และมีพระสุรเสียงจากเมฆว่า คนนี้คือลูกที่รักของเรา จงเชื่อฟังเขาเถิด ทันใดนั้น พวกเขามองไปรอบๆ ก็ไม่เห็นใครอื่นนอกจากพระเยซู ขณะลงจากภูเขา พระเยซูทรงกำชับพวกเขาไม่ให้เล่าเหตุการณ์ที่ได้เห็นให้ใครฟัง จนกว่าบุตรมนุษย์จะเป็นขึ้นจากตายแล้ว ทั้งสามเก็บเรื่องนี้ไว้กับตัว โดยหารือกันถึงความหมายของคำว่า เป็นขึ้นจากตาย และพวกเขาทูลถามพระองค์ว่า ทำไมพวกธรรมจารย์จึงบอกว่าเอลียาจะต้องมาก่อน พระเยซูทรงตอบว่าถูกแล้ว เอลียามาก่อนจริงๆ และทำให้ทุกอย่างคืนสู่สภาพเดิม แล้วเหตุใดจึงมีเขียนไว้ว่าบุตรมนุษย์จะต้องทนทุกข์แสนสาหัสและถูกปฏิเสธ แต่เราบอกพวกท่านว่าเอลียามาแล้ว และคนเหล่านั้นทำกับเขาตามใจชอบทุกอย่าง เหมือนที่มีเขียนไว้เกี่ยวกับเขา ทรงรักษาเด็กผู้ชายที่ถูกวิญญาณชั่วสิง เมื่อพระเยซูกับสาวกทั้งสามคนมาหาสาวกคนอื่นๆ ก็เห็นฝูงชนกลุ่มใหญ่ห้อมล้อมคนเหล่านั้น และกลุ่มธรรมาจารย์กำลังถกเถียงกับเหล่าสาวก ทันทีที่ประชากรของพระองค์เห็นพระเยซู พวกเขาก็แปลกใจยิ่งนัก แล้ววิ่งเข้ามาทักทายพระองค์ พระองค์ตรัสถามว่า พวกท่านกำลังถกเถียงเรื่องอะไรกันหรือ คนหนึ่งในฝูงชนทูลว่า พระอาจารย์ข้าพระองค์พาลูกชายมาหาพระองค์ เขาถูกผีสิงทำให้เป็นใบ้ เวลาผีเข้าสิง มันก็ทำให้ล้มลงที่พื้น น้ำลายฟูมปาก กัดฟันแน่น ตัวแข็ง ข้าพระองค์ขอให้สาวกของพระองค์ขับผีนี้ออก แต่พวกเขาก็ทำไม่ได้ พระเยซูตรัสตอบว่า คนในยุคที่ขาดความเชื่อ เราจะอยู่กับพวกท่านนานเท่าใด เราจะทนพวกท่านนานแค่ไหน จงพาเด็กนั้นมาหาเรา พวกเขาจึงพามา เมื่อผีที่สิงอยู่ เห็นพระเยซู ทันใดนั้น มันก็ทำให้เด็กชัก ล้มลงกลิ้งไปมาที่พื้น น้ำลายฟูมปาก พระเยซูถามพ่อของเด็กว่า เขาเป็นอย่างนี้นานเท่าใด เขาทูลว่าตั้งแต่เด็ก มันทำให้เขาตกน้ำตกไฟบ่อยๆ เพื่อฆ่าเขา แต่ถ้าพระองค์ทรงช่วยได้ ขอโปรดสงสารเราและช่วยเราด้วยเถิด พระเยซูตรัสว่าถ้าช่วยได้นะ หรือทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับคนที่เชื่อ พ่อของเด็กร้องทูลทันทีว่า ข้าพระองค์เชื่อ ที่ยังขาดความเชื่ออยู่นั้นขอทรงช่วยให้เชื่อด้วยเถิด พระเยซูเห็นฝูงชนกรูกันเข้ามาจึงตรัสสำทับวิญญาณชั่วว่า เจ้าผีใบ้หูหนวก เราสั่งให้เจ้าออกมาจากเขาและอย่ากลับเข้าไปสิงเขาอีก ผีนั้นก็หวีดร้องทำให้เด็กชักดิ้นอย่างรุนแรง แล้วออกมา เด็กนั้นแน่นิ่งเหมือนคนตาย จนหลายคนพูดว่าเขาตายแล้ว แต่พระเยซูทรงจับมือของเขาและพยุงขึ้น เขาก็ลุกขึ้นยืน หลังจากพระเยซูเข้าไปในบ้าน เหล่าสาวกมาเข้าเฝ้าพระองค์เป็นการส่วนตัว และทูลถามว่า เหตุใดพวกข้าพระองค์จึงไม่สามารถขับผีนั้นได้ พระองค์ตรัสว่าผีแบบนี้ จะขับออกได้ก็โดยการอธิษฐานเท่านั้น พระเยซูกับสาวกออกจากที่นั่น ผ่านไปทางแคว้นกาลิลี พระองค์ไม่ทรงประสงค์ให้ใครรู้ว่าทรงอยู่ที่ไหน เพราะทรงสั่งสอนพวกสาวกอยู่ พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าบุตรมนุษย์จะถูกทรยศให้ตกอยู่ในเมืองมนุษย์ พวกเขาจะฆ่าพระองค์ และหลังจากนั้นสามวัน พระองค์จะขึ้นเป็น เป็นขึ้นจากตาย แต่เหล่าสาวกไม่เข้าใจว่าทรงหมายความว่าอย่างไร และไม่กล้าทูลถามพระองค์ ผู้ใดเป็นใหญ่ที่สุด เมื่อพวกเขามาถึงเมืองคาเปอรนาอุม ขณะพระองค์อยู่ในบ้าน พระองค์ทรงถามเขาว่า ระหว่างทาง พวกท่านถกเถียงกันเรื่องอะไร แต่พวกเขานิ่งอยู่ เพราะระหว่างทางพวกเขาเถียงกันเรื่องใครเป็นใหญ่ที่สุด พระเยซูทรงนั่งลงแล้วเรียกสาวกทั้งสิบสองคนมาแล้วตรัสว่า ผู้ใดอยากเป็นที่หนึ่งของเขา ผู้ใดอยากเป็นที่หนึ่ง เขาต้องเป็นคนสุดท้าย และเป็นคนรับใช้ของคนทั้งปวง พระองค์ทรงนำเด็กเล็กๆคนหนึ่ง มายืนท่ามกลางพวกเขา ทรงอุ้มเด็กนั้นไว้แล้วตรัสว่า ผู้ใดต้อนรับเด็กน้อยเช่นนี้ ในนามของเรา ก็ต้อนรับเรา และผู้ที่ต้อนรับเราก็ไม่ได้ต้อนรับเราเท่านั้น แต่ต้อนรับพระองค์ผู้ทรงส่งเรามาด้วย ยอห์น ทูลว่า พระอาจารย์ พวกเขาพวกข้าพระองค์ เห็นชายคนหนึ่งขับผีออกในพระนามของพระองค์ พวกข้าพระองค์จึงห้ามเขา เพราะเขา ไม่ได้อยู่ในกลุ่มของเรา พระเยซูตรัสว่า อย่าห้ามเขาเลย ไม่มีใคร หรอกที่ทำการอัศจรรย์ในนามของเรา แล้วครู่ต่อมาก็พูดไม่ดีเกี่ยวกับเรา เพราะผู้ใด ไม่ได้ต่อต้านเรา ก็อยู่ฝ่ายเรา เราบอกความจริง แก่ท่านว่าผู้ใดเอาน้ำเย็นถ้วยหนึ่งให้ท่านในนามของเรา เนื่องจากท่านเป็นคนของพระคริสต์ ผู้นั้น จะไม่ขาดบำเหน็จแน่นอน ต้นเหตุ ให้ทำบาป และผู้ใดเป็นเหตุให้ ผู้เล็กน้อยเหล่านี้ ที่เชื่อในเราสักคนหนึ่งทำบาป ให้เอาหินโม่ผูกคอ ผู้นั้นแล้วโยนเขาลงทะเลก็ยังจะดีกว่า หากมือของท่านเป็นเหตุ ให้ทำบาป จงตัดทิ้งเสีย ซึ่งจะเข้าสู่ชีวิต ทั้งๆที่มือด้วนก็ยังดีกว่า มีสองมือ ครบแต่ต้องตกนรก ซึ่งมีไฟไม่รู้ดับ และหากเท้าของท่าน เป็นเหตุให้ทำบาปจงตัดทิ้งเสีย ซึ่งจะเข้าสู่ชีวิตทั้งๆที่ ขาพิการยังดีกว่ามีสองเท้าครบแต่ต้องถูกโยนลงนรก และหากตาของท่าน เป็นเหตุให้ทำบาป จงควักทิ้งเสีย ซึ่งจะเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้า โดยมีตาข้างเดียวก็ยังดีกว่ามีสองตาแต่ถูกโยนลงนรก ที่ซึ่ง หนอนของคนเหล่านั้น ไม่มีวันตายและไฟก็ไม่มีวันดับ ทุกคนจะถูก เคล้าเกลือชำระด้วยไฟ เกลือเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้ามันหมดความเค็มแล้ว จะทำให้ กลับเค็มอีกได้อย่างไร ท่านจึงมีเกลืออยู่ในตัว และอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ครับพี่น้อง ขอจบพระคัมภีร์บทที่เก้า เพียงเท่านี้นะครับ จากแผนการอ่านที่หนึ่ง นะครับ พรุ่งนี้ พี่น้องก็ ฟังพระคัมภีร์มาระโกต่อไปเลยนะครับ ขอพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ด้วยเพื่อว่าจะได้ทราบคลิปต่อไป ในวัน ที่อ่านพระคัมภีร์นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับพี่น้องครับ